เอารถมอเตอร์ไซค์ที่ตะโกนชนสามสองเลย ไม่เช่ แล้วเขาซื้ออะไรกันซื้อเจ็ดเจ็ดแปด ทะเบียนรถตะโก้เจ็ดเจ็ดแปด หวยออกเจ็ดเจ็ดเก้า
ขวามือนะครับสำนักงานเขตบางคอแหลมนะครับ เข้าจอดป้ายสะพานพระรามสามนะฮะ จากนี้รถก็จะขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา